สวัสดีจ้า เขาครัวจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ด บะหมี่เนาะ ห่อเนาะ เป็นพวกมาม่านี่ล่ะจ้า สิมาเฮ็ดราดหน้า สามห่อ ก็สิมีหมูหมักจ้ะ หมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นพวกผักเนาะ มีบรอกโคลี แล้วก็แครอท แล้วก็แป้งมัน ผสมแป้งข้าวโพดจ้ะ มาเริ่มกันได้เลยจ้ะ ตอนนี้เราสิมาลวกเส้นมาม่าก่อนเนาะจ้ะ บ่แม่นลวกดอก ต้มมันนี่แหละ ให้มันนิ่ม กับข้าวง่ายๆ ดอกจ้ะมื้อนี้ ลืมไป บ่แม่นกับข้าวดอกจ้ะ เป็นอาหารเย็น อาหารแลงง่ายๆ ให้พ่อบ้านจ้ะ สามห่อมันได้นี่ ฝรั่งกินหลายอยู่ ถ้าหน้าร้อนน่ะ กินของบ่ค่อยหลายดอก ถ้าหน้าหนาว กินหลายคัก เป็นแบบฉบับง่ายๆ เด้อจ้ะ ไม่ยุ่งยาก สิบ่ทันใส่หมูดอกเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาสิใส่น้ำลงไป เฮาสิใส่ผัก มันเป็นการบรอกโคลีเนาะ นี่แข็งๆ แล้วแครอท หมูนี่ใส่ทีหลังเลยจ้ะ หมูหมักไว้แล้ว รับรองนิ่ม รอมันเดือดสักพักจ้ะ ช่วงนี้เฮาก็สิเอาหม่องก้านมันลงเลยจ้ะ กับแครอท เพราะว่าหม่องนี้มันสุกยาก ดอกจะใส่ทีหลัง ขึ้นมา มันก็ลงไป ไปบ่นานก็เละเด้ ดอกไอ้ผักอันนี้ โอเคจ้ะ ตอนนี้ยังปรุงรสบ่ได้ดอกเด้อจ้ะ ถ้าเฮาปรุงรสคือใส่น้ำตาลลงไป บัดทีนี้มันไปรัดตัว ผักมันสิบ่เปื่อย ยังบ่ทันปรุงรส ตอนนี้เอาหมูลงเลยจ้ะ ส่วนดอกนี่สิใส่ทีหลัง ไปให้พ่อบ้านกินเด้อ เพิ่นบอกบ่ใส่เต้าเจี้ยว อันนี้เป็นน้ำตาลด้วยจ้ะ 2 ช้อน ผงปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้ะ โอ้ย โอ้ย อันนี้มันเป็นซอสเชอร์รี่ที่เฮ็ดเอาไว้ เพราะว่าเฮ็ดแล้วเราเอาใส่ขวดซอสอันนี้เอาไว้ ไม่เสียหาย อันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวเนาะ โอเค ทุกอย่างไม่เป็นไร นี่หมูหมักมันสิ ชิ้นมันสิเด้งจ้ะ มันสิขาว มันสิเด้ง หอมเชอร์รี่ เฮ็ดเอาไว้ประมาณซอสเชอรี่นี่เฮ็ดเอาไว้ประมาณ 4-5 ขวดนี่แหละจ้ะ บัดนี้เฮา บ่มีขวดเฮาก็เอาขวดที่ว่าซีอิ๊วขาวมันเบิดแล้วเฮาก็มาเปิดฝาใหญ่ๆแล้วเฮาก็ กรอกลงไปเก็บไปใส่ แต่เอาหมักหมูเด้อจ้ะ แล้วก็ไปย่างสีหมูสีงามงามเด้อจ้ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ดอก มันลงไป เหลือนั่นเก็บเอาไว้ผัด โอเค พริกไทยจ้ะ ใส่ ซอสเชอรี่ลงไป เรียบร้อยเลยบ่ต้องไปเติมอิหยังอีก ตอนนี้ก็ เราให้ ดอกผักสลบจักหน่อยจ้ะ เราก็สิใส่แป้งมันกับแป้งข้าวโพดลงไปก็เป็นวัน จะสับเรียบร้อย ตอนนี้เราก็สิมาใส่ แป้งด้วยจ้ะ มีแป้งมัน ผสมแป้งข้าวโพด เอาคนๆกว่านี้เนาะ ว่าใส่น้ำบ่หลายนะขึ้นหลายแต่ว่า พอ โอเคปิดไฟจ้ะเป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย เป็นจังไดจ้ะ มาม่า ราดหน้าแบบง่ายๆ แต่ว่าแซ่บอร่อยเลยจ้ะ ลองเฮ็ดลองทำเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บอีหลี ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้ะ โอ้เดี๋ยวใส่พริกไทยก่อนค่ะ โรยหน้าพริกไทยหน่อยหนึ่งจ้ะ โอเคไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้ะ